ความคิดในหัวของคุณ ชีวิตใครที่สมบูรณ์ไปซะทุกอย่าง ชีวิตใครที่ขาดไปซะทุกอย่าง การที่เราคิดลบเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบ เพราะเขาไม่รู้จริงในเรื่องราว ในเส้นทางที่เหมือนหรือต่าง เพราะแต่ละคนสิ่งที่เจอมานั้นไม่เหมือนกัน บางทีเขาไม่รู้ตัว ไม่รู้ใจจริง ๆ ของเขาว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาหวังดีหรือว่าเขาไม่หวังดี เพราะเขาได้แทนค่ามันด้วยความหวังดี ชีวิตไม่ได้ดำเนินไปด้วยสิ่งใดเพียงสิ่งเดียว ยังมีพรุ่งนี้และก็ยังมีทุกๆวัน สิ่งที่นำพาตัวคุณไปข้างหน้านะครับ กับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดสิ่งดีในชีวิตและจิตใจ คุณสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยตัวของเราเองนะครับ อะไรที่คุณเลี่ยงได้ คุณก็เลี่ยง อะไรที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ก็ให้ความคิดเนี่ยเป็นตัวเลี่ยง และคุณสามารถเลี่ยงมันได้ในหัวของคุณเอง หาสาเหตุปกป้องความคิดและจุดหมายของคุณ วันนี้คุณลบ พรุ่งนี้คุณบวก ทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความคิด ปรับความคิดของคุณไปข้างหน้า วางแผนความคิดของคุณเอง ดีหรือไม่ไม่มีใครรู้เท่ากับตัวคุณ เพราะเส้นทางของแต่ละคนนั้นย่อมไม่เหมือนกัน และในวันที่ถึงจุดหมาย คนที่ดื่มด่ำและรับรู้ถึงความสุขนั้นได้ดีที่สุด ก็มีเพียงคุณเท่านั้น